แล้วถึงแล้ว
ถึงจุดหมายแล้ว
แล้วเปลี่ยนถึงแล้ว
สามชาติเราเปลี่ยนเรากำลังจะลงที่จุดวอนอที่หกอยู่นี่ ดีครับเมื่อเขาอีก
ควบคุมตัวให้ดีเลย อันตรายมากคน
ภารกิจนี้ต้องทำให้สำเร็จครับเพราะว่า คนสำคัญคนนี้คือตัวก่อการใหญ่ของหนังไทยเราสามคนพี่น้องมีหน้าที่มาจัดการเขาครับ
เดินไป
เดินไปเร็วดิ
เดินไป อย่าขัดขืนนะ มาถึงจนได้เนี่ย
สำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับ นี่แหละคือตัวก่อการที่ทางการในวงการบันเทิงต้องการตัวมากที่สุดแล้วผมเองกับสามคนพี่น้องได้รับภารกิจนี้ มาฉกตัวเขา กลางป่าดงดิบนี่เลยเขื่อนแก่งกระจาน
เดินไป
เดินไปอย่ายึกยัก ลงไปนี่เลย
เออ
ไป เปิดหน้าออกมา
เขาไปเปิด
ไม่เอาไม่เปิดเอง กลัวเหมือนกัน บ้าดีเดือดแล้วซะดิเฮ้ยหน้า
เปิดหน้า
หน้า
เปิดหน้า
เปิดเปิดหน้าก็
เปิดเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ
อ้า
ใครเอ่ยใครเอ่ย
บอกว่าอย่าทำพี่
ทรนง ทรนงทรนงยืนยงยาวนานกี่แดดกี่ฝนชีวิตยืนบนแผ่นฟิล์ม ทรนงทรนงทรนงคนคงจำขึ้นใจ หนึ่งชีวิตหนึ่งคนไทยบ้าดีเดือด เลือดลูกผู้ชาย สู้อย่างไม่มีท้อ สู้อย่างทรนง สู้อย่างไม่มีท้อ สู้อย่างทรนง ทรนงสีเชื่อง โอ้
เป็นกำไรชีวิตของเราสามคนพี่น้องครับ ฉากเปิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะ
บันดาลด้วย
แกคิดให้หมดเลย
ได้ฮะ
อาคิดให้หมด
บันดาลด้วยอาทอนงครับ
อันดับแรกขอโทษอาก่อนฮะ
เรื่องอะไรครับ
ที่ที่เล่นกันมาตะกี้นี้นะฮะ
ลาก
ครับ
ผมเป็นห่วง
ครับ
ช่วงที่เอาเครื่องบินลงกลัวน้ำมันจะหมดก่อนเพราะเมื่อวานไม่ได้เติมเด็กมันดูดน้ำมันฮอไปเติมน้ำมอเตอร์ไซค์หมดแล้ว
ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อ อะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนเด็กดูด
กลัว
เดี๋ยวน้ำมันฮอ
น้ำมันฮอแบ็คฮอกนะแบ็คฮอกนะ
แบ็คฮอกแบ็คฮอกไปเติม
เอาไปเติมมอเตอร์ไซค์
ไปเติมมอเตอร์ไซค์อ่ะเพราะเด็กมันขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของกันในโรงถ่าย
มอเตอร์ไซค์ อ๋อ
พอน้ำมันฮอหมดมันขโมยกันจังเลย
โอ้โ
โอ้ครับ
ใช่ใช่ใช่
ห
ที่นี่เขาบริหารกันดีนะครับครับผมอะไรเนี่ย วันนี้เราอยู่กับอาทนงจริงๆฮะเราสินเจริญนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่มากันหมดเลยครับ
ครับ
ยกขบวนมาจากกรุงเทพมาอยู่ที่แก่งกระจานครับ
ใช่
อำเภอแก่งกระจาน
นี่คือทอนงสตูดิโอ
ครับ
ใจกลางแก่งกระจาน สามพัน ไร่อาทอนงฮะ
สามพันห้าร้อยไร่พุ่มสร้างได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ทำมาเกือบสองปีได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อาครับ ตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอยู่ในบริเวณนี้มากมาย
อืม
เมื่อกี้มาเห็นนกกระยางด้วย
ที่
ใช่ครับ
ที่ตรงนี้เป็นหุบเขา
ครับ
ครับ
ภูเขาที่คุณเห็นนั่นภูเขาม้าลาย ชื่อภูเขาม้าลาย
อ๋อครับ
ข้างหลังนี่เลยนะฮะ
ครับผมเมื่อก่อนชื่อผ้าลาย
ผ้าลาย
แต่ตอนนี้เขาก็เพี้ยนมาเป็นม้าลายกัน
ครับ
ตรงนี้อยู่ห่างจากหัวหิน สี่สิบห้า กิโล
ครับ
อืม
อยู่ห่างจากแก่งกระจาน ห้า กิโล
ห้ากิโลเท่านั้นฮะ
ครับผมอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโล
ครับ
ไปสองชั่วโมงกลับสองชั่วโมง
สบายสบาย
แต่ผมขับก็ส่วนมากก็ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห
ครับครับ
ครับ
แบ็คฮอกเหรอฮะ
เพราะว่าอาเข้าแบ็คฮอค
อ่าผมไปรถสปอร์ต
อ๋อ
เฮ้ยรถสปอร์ตอาตอนนั้นขับรถสปอร์ตเนี่ย
ใช่ ปิกอัพไงมีสองประตูผมก็เคี่ยนผมก็เคี่ยนไปเคี่ยนไปก็ไป ทำไมอะ
ก็รถสปอร์ตมี
สปอร์ตของคุณคืออะไรอะ
มีสองประตู
ไปเผายางเพิ่มอีกเส้นดีกว่า
<laughs> ตอนนี้เริ่มเริ่มจะหายใจไม่ออกแล้ว
อาทนงครับ
เขาซีเรียสจริงๆนะ
คำ
ซีเรียสครับ
เขาเป็นคนซีเรียส
คำถามแรกเลยฮะ
ครับ
ด้วยที่ที่อยู่ตรงนี้ฮะ
อ่า
อาทนงบุกรุกไปยังไงครับ
ไม่ เดี๋ยวดิบุกรุกอะไร
อยากรู้อ่ะสามพันไร่ไม่มีใครมาซื้อหรอกมันต้องบุกรุกเข้ามา
มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง
ไม
ไม่ครับ
่
ครับ
ผู้อื่นเขาบุกรุกก่อนเราจะบุกรุกกันมาเขาบุกรุกกันมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ครับ
ที่ทุกที่ในโลกก็ต้องบุกรุกใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าอ่าอ่า
คุณรู้ป่ะคนที่อยู่คนแรกที่นี่ใคร
ใครครับอ่ะ
ใครครับ
เอาก็มนุษย์ดึกดำบรรพ์เมื่อล้านปีที่แล้วนะพวกโคมันยองก็อยู่แถวนี้กัน
อ๋อครับ
ครับผม
โคมันยองที่เป็นที่มาของโคโยตี้ไง
น่านั่นละนั่นละปู่เขาปู่เขา
ครับผม แล้ว เอาถูกเหรอครับ
ครับผม
ปู่โคโยเต้
เฮ้ยถูกว่ะถูกเฮ้ยคุยอาทรนงนี่อะไรก็ถูกไปหมดอ่ะนี่ของอาทร
ปู่
ก็ไม่รู้จะผิดไม่รู้จะผิดทำไมอ่ะ
นงคุณครับ ใช่ เออจริงฮะ
เพราะทุกวันนี้ในสังคมเรานะ
ครับ
บางอย่างที่ถูกก็ผิด
ครับ
บางอย่างที่ผิดก็ถูก
อ่า
เราก็มาคุยผิดผิดถูกถูกกันทั้งวันเลยดีกว่า
ดีกว่าเนาะ
ให้หมดเรื่องหมดราว
ให้มันถูกผิดมั่วไปเลยนงเอานงครับเริ่มแรกทำไมถึงอยู่ดีก็มาเอาละจะสร้างอาณาจักรของตัวเองตรง
ง่ายมากเลย
ฮอลลีวูดเอเชียครับอา
นี้แล้วฮะอ่าฮะ
ผมฝันจะสร้างโรงถ่ายมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
เข้าวงการมา สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยฝันว่าจะต้องสร้างเมืองสักเมืองหนึ่งที่เป็นโรงถ่ายภาพยนตร์
ครับ
เพื่อใช้สร้างภาพยนตร์ตัวเอง ดีกว่าไปไปไปเป็นขอทาน
อ่า
จะถ่ายฉากนึงก็ผู้ใหญ่ครับขอผมใช้หมู่บ้านผู้ผู้ใหญ่ถ่ายหนังหน่อยครับ
ครับ
กำนันครับโรงพยาบาลครับขอปิดห้องผ่าตัดหน่อยนะผมจะถ่ายฉากห้องผ่าตัดเขาบอกก็รอให้ไม่มีการผ่าตัดคุณค่อยถ่ายโรงพักครับผมขอถ่ายห้องขังหน่อยครับก็รอไม่มีนักโทษคุณค่อย
ครับ
โทษก่อนแล้วค่อยถ่าย
ถ่ายก็สามวันห้าคืนกว่าจะได้ถ่าย
ครับ
จะปิดถนนทีผมก็ปิดถนนปิดสุขุมวิทปิดถนนเพชรบุรีตัดใหม่พอปิดไปรถที่วิ่งผ่านมาเขาก็
ก็ด่าเรา
เดือดเดือดร้อนเขาก็ตะโกนด่า
ครับ ครับ
แล้วแปลกพวกนี้จำชื่อผมแม่น
ครับ
เนาะ
อ่าเขาด่าเนี่ยเขาเขาเจ้าโลกมาก่อนเลยอ๋อเจ้าโลกขอโทษนะโฆษณาหนังเรื่องใหม่ด้วย
ครับ อ๋อเหรอครับอ๋อครับ โอ้
อ๋อ
เขาเขาเขา
ขับรถผ่านมาเจ้าโลกทรนงอ่าแค่นั้น
เจ้าโลก โอ้ เจ้าโลกครับผม
ผมก็คิดว่า สร้างโลกตัวเองซะมีถนนพัดพงของตัวเอง
ครับ
ครับ
มีถนนชินจูกุมีสุขุมวิทมีเพชรบุรีตัดใหม่ต้องสร้าง
คือทั้ง ทั้งโลกเนี่ยมาอยู่ในโรงถ่ายของเรา
อยู่ในโรงถ่ายในสามพัน กว่าไร่แต่ตอนนี้ผมทำมาได้ประมาณปีกับแปดเดือนแต่ทั้งหมด
ครับ
ครับ
ก็เรียนให้ทราบแล้วว่าผมทำได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
อีกประมาณสองปีหรือปีสองปีเนี่ยคุณมาเนี่ยมันจะเป็นเมืองแน่นอน
เป็นโลกของความฝัน ความหวัง และความสำเร็จ เช่นฮอลลีวูด เป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโลกตะวันตก ผมรู้สึกดีใจ ที่ได้ทราบว่า ได้มีการสร้างโลกบันเทิงทางภาพยนตร์หรือฮอลลีวูดแห่งเอเชียขึ้นในประเทศไทย ด้วยเหตุผลที่ว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพความพร้อมในทุกๆด้านทั้งภูมิประเทศที่สวยงาม กว้างใหญ่ มีทะเลภูเขา ทุ่งราบ อาหารไทยก็เลิศรสและที่สำคัญคนไทยเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรกับทุกคนทุกชาติ และทุกศาสนา
ทรนงหยัดยืนหยัดยืนในความมั่นคง ทรนงทรนงคงเป็นเธอ ทรนงหยัดยืนมั่นคงในความดีนะเธอบัดนั้นทรนง ก็คงเป็นเธอ
ทราบมาก่อนแต่ไม่คิดว่างูมันจะเยอะขนาดนั้น ที่ไหนในโลกก็มีงู
อ่า
สุขุมวิทมหาดไทยเพชรบุรีก็มีงูหมด
อ่าฮะ
นะฮะตอนนี้พอไปอยู่เนี่ยไปสร้างกระท่อมสร้างบ้านเสร็จก็อยู่ที่ เราอยู่ไม่มีน้ำไม่มีไม่มีฟืนไม่มีไฟมันก็ไม่สว่างพอตกหกโมงเย็นพระอาทิตย์ตกดินก็ต้องก็ต้องเอานะอ้าวใช่
ก็คือมืดเหมือนอยู่ในป่าเลยมืดเลยฮะ
ก็เจองูเลื้อยพอมืดก็จะเจองูสิงงูงูจงอางเนี่ย
ฮะ
เลื้อยผ่านเลื้อยผ่านผมก็ ไม่ว่าอะไรแต่พออยู่ไปมาสักครึ่งปีเริ่มผูกพันแล้ว เริ่มเข้ามาใกล้มาที่หน้าต่างมาที่ประตูบางทีเข้าห้องน้ำเนี่ย เขาต้องรอให้เราถอดกางเกงก่อนเรียบร้อยนะเขาจะเขาถึงจะห้อยหัวลงมามันนอนอยู่ตั้งนานแล้ว
อ่า จริงมา
ใช่
คืออยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
มันคงเห็นงูอะไรสักอย่างมันเลย
อ๋อ
มันลงมาแล้วมันก็เรียกพี่ มันลงมาทักทาย
แหม่ ปล่อยพิษมาหน่อยสิอย่างเงี้ยเหรอครับโอ้โห
ทักทายเห็นรุ่นพี่ไง
เออเอาทองครับเออ
มันเข้าใจผิดมันไม่เคยเห็นไส้เดือน
โอ้ย
โอเค พองูในห้องน้ำเนี่ย
ฮะ
ครับ
ผมก็ใช้น้ำสาดเข้าไป
ครับ
พอเจอครั้งที่สองเนี่ยไม่สบายใจแล้ว
ครับ
ก็เอาน้ำ
รู้สึกว่ามันมันเริ่มใกล้ชีวิตเรา
เอาน้ำสาดก็ไม่ไปแล้ว
เออ
พกปืนเมื่อก่อนผมเป็นคนเล่นปืนเดี๋ยวนี้ไม่เล่นนะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็พกสามแปดไว้ พอเข้าน้ำตัวที่สาม
งูอะไรครับอา
อันนี้นะครับเป็นงูสิง
ครับ อืม
ครับผมพอนั่งห้องน้ำก็เป็นครั้งแรกอ่ะก็เป็นภาพที่เท่นะ
อ่า
นึกถึงผู้ชายเปลือยอ่ะ
นะฮะ
อ่า
แล้วก็ถือปืนแล้วก็นั่งเล็งเงี้ย
มันอยู่ข้างบน
ปุ้ง อ่าอึไปด้วยยิงไปด้วย
อ๋อ
ก็ได้ตัวแรกพอได้ตัวแรกเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
คิดว่าทุกอย่างจะจบตอนนี้ตัวที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าตามมาสองร้อยตัวเลย
เฮ้ย
อ่ะ
ที่ห้องครัวที่ห้องเขียนหนังสือที่ระเบียงบ้าน นั่งกินเหล้ากับเพื่อนเนี่ยนั่งกินเหล้ากับเพื่อนเนี่ย งูจงอาง เขาวิ่งเอาโผล่หัวมาขนาดครึ่งเมตรอ่ะ
โอ้โห
วิ่งมากับพื้นเลยพอเห็นเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็วิ่งหนีแตกตื่นกัน
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
มันวิ่งชาร์จ
หมด
เอาเอาเอาเดี๋ยวก่อน
อา
ชาร์จ
คือวิ่งมาหา
และมาเลื้อยมาหาอย่างนี้แหละ
อาอนงรู้ไหมครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ก็ผมเราคงไปทำอะไรทุกอย่างที่เขาไม่พอใจหรืออะไรอย่างนี้แหละนะ
อืม
โดยอาจจะที่ผมฆ่างูมาเยอะก็ได้ช่วงนั้น
ครับ
พอเข้ามาถึงเนี่ยเพื่อนฝูงก็แตกวงเล่าเนี่ยแตกวิ่งหนีกัน
อ๋อ คือนั่งกินเหล้าอยู่เห็นเลยมาเลย
ผู้หญิงทุกคนน่ะร้องวีดวาดหมดอ่ะ
อ่า
เออ
ผมก็วิ่งไปคว้าปืนมา
อ่า
ก็ล่อไปโม่แรกไม่ถูกความแม่นของผมเนี่ยยิงหกนัดไม่ถูก
หกแล้วไม่ถูก
โอ้โหเลย
ครับ ก็ไล่ไล่ยิงหนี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 ตลอด
เอานง เอานงคือมันเร็วมากใช่ไหมอืม
ครับผมครับผม พอพอโม่หมดปุ๊บมันก็เลี้ยวมา
มันรู้เลย
โอ
อ่าผมก็
กระสุนหมด
้
วิ่งหนีมันวิ่งไปผมก็ใส่ลูกแต่โม่ที่สองก็ยิงได้
อืม
ยิงได้นัดที่สองก็จับมาห้อย
โอ้โห
เกือบสองเมตรเกือบสองเมตรอ่าเกือบ
ยาว คือยาวกว่าตัวตัวเราอีกนะครับ
ครับ พอห้อยเสร็จเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าตัวผู้
ฮะ
เพราะว่าจูเขาจะโผล่มา
อ่า
พอเราห้อยเสร็จเนี่ยจูก็จะปิ้นออกมาเลยเรารู้พอเล่นปุ๊บเรารู้เลยต้องมีตัวเมีย
อ๋อ
ผมบอกไม่เกินเนี่ยสองสามชั่วโมงตัวเมียต้องมาเพราะมันมันเป็นคู่ก็ไปนั่งกินเหล้าต่อลินเหล้ายังไม่ทันใส่น้ำแข็งเลย
ต้องมา
ตัวนี้สูงมาเป็นเมตรเลย
โอ้โห
เขาเลื้อยมาเนี่ยคือสูงมาแต่ว่าส่วนส่วนตัวเขาจะเลื้อยมา
โอ้โห
ทุกคนผู้ชายทุกคนร้องว้ายหมดอ่ะ
ว้าย
เออเข้าใจเลยตอนนั้นเออฮะ
ครับผมเข้าใจครับ ครับ มีผมคนเดียว
เออ
ที่เป็นลูกผู้ชาย
ครับ
ผมแค่วีดอย่างเดียว
วิ่ง วิ่งไม่มีไว้
อานงฮะ
ครับครับครับ
โอ้ยอานงเป็นผู้ชายต้องสู้กับมันไม่ใช่ไปวีดใส่มัน
อ่าใช่ ก็นี่แหละพอคิดอย่างคุณไง
เออครับ
ผมเลยล่อไปสองนัด
เออ
คาที่เลย เสร็จแล้วแล้วผมก็มาห้อยทั้งผัวทั้งเมีย
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกเสียใจ
อืม
ก็ทำพิธีเผาศพเขาก็จุดธูปขอเข้ามาเขา
ทำพิธีเผาศพเลย
อืม
ถ้าเราไม่โอมผมผมน่ากลัวครับ
งูจงอางอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาดูกัน
ครับนี่คือชีวิตส่วน
ครับ อีกหนึ่งช่วงชีวิตของของอา
ของ
อืม
ทรนงที่ปากช่องนะฮะ
ครับ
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 อาบอกว่าอามาอยู่ที่นี่อาก็เจอเหมือนกันเหรอครับอา
ที่นี่ หนักกว่าที่นู่น
ครับ
เอา
ครับผม บ่อที่ผมขุดเนี่ย เป็นบ่อพญางู
ครับ
จะมีงูเยอะมาก แล้วมีเด็กที่ทำงานในไร่
ฮะ
ชอบเข้าฝันว่าจะมีคน นุ่งผ้าเตี่ยวสีแดง เดินขึ้นมาจากบ่อ
ครับ
อืม
เดินขึ้นมาประจำเลยคือฝันที่เราจะเห็น
อืม
ผู้ชายคนนี้นุ่งเดินมาจากบ่อ
ครับ
แต่ตัวผมเองที่เห็นเห็นงูที่นี่มาอยู่สามปีน่าจะไม่เกินหกสิบกว่าตัวที่เห็นนะ
อืม
แต่ไม่ตีนะ
อืม
ครับครับ
อ่า
ผมประกาศแล้วผมเลิกตีเพราะผมปีงูผมเกิดปีมะโรง
อาเลิก ครับ
อ๋ ครับ
ที่ทำไปผมก็ไม่สบายใจ
ครับครับ
ครับ
ตีงูเหมือนตี
บ่อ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 นี้เหรอ
บ่อตรงนี้
เดี๋ยวจะพาไปว่ายเนี่ยไปว่ายน้ำกันเดี๋ยวไปเล่นกันโอ้บ่อน้ำใสมาก
ใสบอยเดี๋ยวเนี่ยอาพาไปบอยลงไปเนี่ยถ่าย
ครับผมเราได้สกูไดเวอร์กันนะ
บ่อ
ครับผม
บ่อนั้นที่ผมอยากพาไปอวดไม่ใช่เรื่องงูอย่างเดียว
ครับ
อะไรฮะ
เป็นบ่อที่ผ่านเงินผมไปหลายล้านบาท
อ๋อ
ต้องอวดซะหน่อยเออ
ใช่เพราะว่าผมขุดบ่อเสร็จนะฮะลึกประมาณแปดเมตรแล้วผมเทปูนซีเมนต์
ฮะ
แล้วสั่งฝ่ายศิลป์ทำปะการังให้เหมือนอันดามัน
อืม
เอาปะการังมันแต่งสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำใส่ ลึกแปดเมตรเพื่อจะดำไปถ่ายเป็นอันดามัน
ครับ
ถ่ายในหนังสึนามิไง
อ๋อซึนามิเหมือนกันอืม
เก็บรายได้สึนามิในกรุงเทพเนี่ยค่าบ่อผมยังไม่ได้คืนเลย
อ๋อครับ โอ้ย อารมณ์ฮะ
ครับ
เหตุการณ์สำคัญของโลก
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนู่นนี่ไปกันอานนท์บอกว่านี่คุณผู้ชมฟังดีนะครับ
ครับ
อานนท์ว่าอานนท์เคยเห็นมาก่อน รู้มาก่อนว่ามันจะเกิดเห็นภาพนี้อะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันมันมันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงยังไงแต่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
จน จนถึง จนถึงขั้นต้องหา
ฮะ
จิตแพทย์
อืม
มันเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องคาดฝัน
ฮะ
แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องจริง
ครับ
จะยกตัวอย่างสักเล็กๆน้อย
ครับ
ครับ
ๆผมใช้คำว่า six sense นะ
ฮะ
ไม่ใช้คำว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช้คำว่ากลับชาติมาเกิด
ครับ
ไม่ใช้คำว่าอะไรที่มันพิสดารและดูดี ใช้คำว่า six sense อย่างเช่นวันหนึ่ง ผมนั่งอยู่ กินเหล้ากับเพื่อน
ครับ
ห้าคนอยู่ที่คอนโด กลางกรุงเทพ แล้วผมมีความรู้สึกแปลกๆมาทั้งวันเลย แล้วมันมีเหมือนกับมีอะไรบอกผมว่าจะเกิดเหตุระดับโลกในในในโลกนี้
ฮะ
จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ล่ะภายในสี่สิบแปดชั่วโมง ซึ่งผมก็มีความรู้สึกหายใจมันอึดอัดมันอึดอัดผมก็เลยแบบโพล่งขึ้นมา ซึ่งผมรู้คำพูดพวกนี้มันเป็นคำพูดงี่เง่า
ฮะ
อืม
พูดไปใครก็หัวเราะ
ฮะ
ผมบอกเลยมันรู้ไหมเนี่ย มันจะมีอะไรเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยนะ
อืม
กับโลกเราขั้นร้ายแรงเลย ไอ้ห้าคนก็หัวเราะ
อ่า
พอไอ้ห้าคนหัวเราะมันก็มีลางบอกเหตุว่า ไอ้ห้าคนเนี่ยสองคนต้องตาย
ฮะ
ตายเร็วๆนี้ด้วย
อืม
อ่าผมก็บอกว่าในห้าคนไม่รู้นะแต่มีตายสองคน หลังจากผมพูดไปไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมงก็เกิด
ครับ
World Trade Center โดนถล่ม อันนั้นถือว่าเป็นเหตุการณ์ระดับโลกนะ
นาย
อ่า
อ่า
วันวัน
ใช่ครับ
พอผมเห็นปุ๊บอ๋อมันชัดเลยคือสิ่งที่ผมเห็นคือสิ่งที่ผมเห็นและไอ้ห้าคนที่หัวเราะเยาะผมก็ตายไปสองคนโดนอุ้มอุ้มหายไปหนึ่งคนอย่าเอ่ยชื่อเขามันไม่ดี
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนอีกคนอุบัติเหตุรถขับมอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถบรรทุกตายเป็นผู้ช่วยผู้กำกับผมเองอันนี้อันนี้อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ครับครับ
อันนี้คือเรื่องและอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเกินจริงจนไม่รู้จะจริงยังไง
ฮะ
เพราะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้
ครับ
ครับ
ผมฝันเห็นว่า คนไทยเนี่ยฆ่ากัน ผมฝันเห็นคนไทยเป็นหมื่นๆคนนะมาเต็มถนนเลยนะเต็มกรุงเทพเลยแล้วก็ไล่ยิงไล่ฆ่ากันประมาณสามปีแล้วฝันประมาณ
ครับ
สามสิบสี่สิบ ครั้ง แล้วก็บนทางด่วนเนี่ยคนขึ้นไปออยู่บนนั้นมีการปิดถนนไม่ให้รถวิ่งแล้วก็มีรถ รถเนี่ยปิดเต็มทางด่วนลอยอยู่เต็มหมดเลยนะแล้วก็มีทหารตำรวจเข้ามาเคลียร์พื้นที่มีการยิงกัน แล้วเลือดเนี่ยไหลไปตามฟุตบาท ไหลไปทั่วอะไรเนี่ยตามท่อระบายน้ำเลือดแดงๆเนี่ยไหลอย่างนี้เลยนะผมฝันเสร็จผมก็เล่าให้คนฟังคนก็หัวเราะเล่าฟัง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 
คืออานนท์ฝันแบบเนี้ยสามสิบถึงสี่สิบครั้ง
สามสิบ ทุกครั้งเนี่ยบอกวันได้หมดเลยเพราะผมจดไดอารี่ไว้
ครับ
สัตว์เดียวกันเนี่ยผมก็เอาอันเนี้ยมาเล่าให้ลูกน้องฟังครั้งสุดท้ายลูกน้องก็เอาอันเนี้ย ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นคลิปเข้าเว็บไซต์ผมเมื่อประมาณสิบสามเดือนที่แล้ว
ครับ
เว็บไซต์นี้มีคนเข้ามาดูเกือบ สี่พัน คน
ครับ
ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมพูดมาแล้ว ฝันมาเมื่อสามปีแต่ลงในคลิปเนี่ยประมาณปีกว่าประมาณสิบสามเดือนแล้วก็มีคนเข้ามาดู
ครับ
สามสี่ พันคน หลังจากนั้นอีกสิบกว่าเดือนมันก็เป็นความจริง
อืม
อืม
เหมือนยังไงอย่างนั้นเลย
อื
บอกได้เลย
มอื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 ม
นี่คือสองสามเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังแต่ผมเจอจริงๆในชีวิตจริงน่าจะเป็นร้อยเรื่องสิ่งที่ผมกลัวผมไม่ได้กลัวตัวเองเป็นบ้า
ครับ
ครับ
การที่ผมเป็นคนบ้าคนดีเป็นคนสติดีเป็นด็อกเตอร์ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์สังคม
ครับ
ครับ
แต่ผมกลัวสิ่งที่ผมเห็นเป็นจริง
อืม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 
เห็นคนเป็นจริงในสังคมไทยตายเป็นร้อย
ครับ
อืม
เห็นเวิร์ตึกเวิร์เทรดถล่มตายเป็นพัน
ครับ
ผมไม่อยากเห็นแบบนั้น